สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้นะคะมารับชมรถ โตโยต้า โคโรน่า ท้ายโด่งนะคะ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ 59,000 บาทนะคะ ขายเงินสดนะคะ เครื่อง 3S 2,000 cc นะคะ เครื่องสมบูรณ์ไม่มีปัญหาความร้อนปกตินะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนควันไม่ไหลนะคะ กำลังเครื่องดีๆแรงๆนะคะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆนะคะ เข้าครบทุกเกียร์นะคะ เดินทางไกลได้สบายค่ะ สีสันก็ยังสวยงามนะคะ เบาะหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะคะ เบาะหน้าสวยๆนะคะ เป็นเบาะของ Civic FD นะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนมาใส่ให้ใหม่นะคะ ช่วงล่างก็ดีนะคะ ไม่มีดังยางวิ่งนิ่มๆนะคะ โช้คก็เพิ่งเซ็ตมาใหม่ แอร์เย็นค่ะ ฟิล์มใหม่นะคะ กระจกไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบๆนะคะ ไฟหน้าโคมเพชรสวยๆ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ภาษีปี 65 กันเลยนะคะ ท่านใดสนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ โทรนัดผู้ขายกันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ